สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ และอำเภอกันทรลักษ์จัดพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในงานเฉลิมฉลอง สองร้อยสี่สิบสอง ปีจังหวัดศรีสะเกษพร้อมนางรำกว่า สองร้อย ชีวิตรำประกอบพิธีค่ะ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาเก้านาทีของวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ณ บริเวณพุทธอุทยานศาลหลักเมืองกันทรลักษ์ นายพรชัยวงศ์งาม นายอำเภอกันทรลักษ์ ประธานในพิธี พร้อมด้วยนางมนวิภาโบจรัตประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษ์ นายสงวนศักดิ์ชโลธร นายกเทศมนตรีเมืองกันทรลักษ์ ร่วมกับหัวหน้าหน่วยงานภาครัฐและเอกชน พร้อมประชาชนในพื้นที่ และนางรำกว่า สองร้อย ชีวิต ร่วมการประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในเขตพื้นที่ของอำเภอกันทรลักษ์ เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมเฉลิมฉลอง สองร้อยสี่สิบสอง ปี สีสันศรีสะเกษสู่ขวัญบ้านบายศรีเมือง รุ่งเรือง สองร้อยสี่สิบสอง ปี จังหวัดศรีสะเกษนายพรชัยวงศ์งาม นายอำเภอกันทรลักษ์ ประธานในพิธี นำกล่าวบวงสรวง และสักการะบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอนำกล่าวถวายเครื่องสักการะ เจ้าพ่อศรีศักดิ์หลักเมือง เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่สักการะของประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดนมีความสวยงามเป็นสง่าด้วยศาลาสีขาวมุกทั้งหลัง คู่บ้านคู่เมืองอำเภอกันทรลักษ์ เป็นที่เคารพบูชาของประชาชน สองร้อยหกสิบเจ็ด หมู่บ้าน ยี่สิบ ตำบลของอำเภอ การประกอบพิธีบวงสรวงเพื่อเป็นการร่วมเฉลิมฉลอง สองร้อยสี่สิบสอง ปีจังหวัดศรีสะเกษ และเป็นการร่วมกิจกรรมของจังหวัดโดยพร้อมเพรียง ประกอบพิธีพราหมณ์บวงสรวงเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รำบวงสรวงบูชาจากผู้รำแต่งกายทรงเครื่องโขนที่สวยงาม ตัวพระตัวนางที่เป็นคุณครูจากโรงเรียนบ้านนากันตม และโรงเรียนภูมิสลอนวิทยาอำเภอกันทรลักษ์ พร้อมทั้งตัวแทนนางรำจากทุกหมู่บ้านของอำเภอจำนวน สองร้อย คน ร่ายรำเฉลิมฉลองประกอบพิธีวันนี้ด้วยความพร้อมเพรียงกัน เพื่อเป็นการแสดงถึงความสามัคคีร่วมใจของชาวอำเภอกันทรลักษ์และนางรำชุดนี้ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ที่บริเวณลานโคปุระ เกาะห้วยน้ำคำจะเข้าร่วมกับนางรำจากประชาชนทั้งจังหวัด ร่วมเฉลิมฉลอง สองร้อยสิบสอง ปีจังหวัดศรีสะเกษอย่างยิ่งใหญ่ โดยจังหวัดศรีสะเกษได้จัดงานเฉลิมฉลอง สองร้อยสี่สิบสอง ปีสีสันศรีสะเกษสู่ขวัญบ้านบายศรีเมืองรุ่งเรือง สองร้อยสี่สิบสอง ปีจังหวัดศรีสะเกษกำหนดจัดงานในระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ณ บริเวณสวนสาธารณะลานออดหลอด อนุสรณ์สถาน สองร้อยสามสิบแปด ปีจังหวัดศรีสะเกษและบริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาเกาะห้วยน้ำคำ และจัดพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอของจังหวัดพร้อมเพรียงกันในเช้าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน และจะมีการจัดขบวนแห่ผ่านบายศรีวัฒนธรรมสี่เผ่าจาก ยี่สิบสอง อำเภอ และกิจกรรมเจริญพระพุทธมนต์ ปารภธรรม สักการะพระพุทธรูป และรูปเหมือนจำลองของพระเกจิดัง จาก ยี่สิบสอง อำเภอ ที่แห่อัญเชิญไปประดิษฐาน ให้ได้สักการะบูชากราบไหว้ เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ผู้มาร่วมงานเฉลิมฉลอง ทั้งยังมีการแสดงศิลปวัฒนธรรม แสดงสินค้าพื้นถิ่นอาหารเสื้อผ้าวัฒนธรรมท้องถิ่นสีเผ่าไทยศรีสะเกษเพื่อเผยแพร่ให้เป็นที่รู้จัก ณ สวนสาธารณะลานออดหลอด อนุสรณ์สถาน สองร้อยสามสิบแปด ปีจังหวัดศรีสะเกษด้วยค่ะ